กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน และสมองสุบอน มื่อนี้มาพบมาพ้อกับซ่องแม่ขิงคำบ้านนา มื่อนี้เฮามา พระธาตุโพนพี่น้องเป็นแหล่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในเมืองสวะ แขวงสะหวันนะเขตหรือว่าแถวหมู่บ้านของแม่ขิงคำนะพี่น้องเนาะ ไหว้พระ เสริมดวงพี่น้องด้วยหมากไม้เก้าอย่าง มากระเจดสายแม่น้องเดือน
ลงพี่น้องไปถ่ายคลิป
มากับหัวหน้านะพี่น้องหัวหน้าถ่ายอยู่กู
ชุดหนึ่งวะ หนูหามันยังไงขนาดนี้
เดือน
หนูนะสลับสันสวัสดีค่ะ
หรอ
เธอมาแย่ง
หนูเอากี่ชุดคะ
ชื่อฉันไปทำไม หนูไม่เอานี้
อ๋อ
ร้อยอ่อยอ้าเนี่ยผมมีเงิน
เอาคนละชุดคนละชุด
เจ๊เอ็นหมอคนละผลมาอยู่
เอาตัวใดคะ
บ้านปักซองนะ
เอาตัวใดเอาตัวใด
หมอเหมือนนะเด้
คุณอาเอาตัวใดกล้วยซุปหรือกล้วย
แม่นอื่นละมาอยู่ แล้วอยู่สาย
นี่พี่ค่ะ เอาตัวใดกล้วยซุปหรือกล้วยดิบ
ฮะ สุก
ใจเด้อ
สุกบ่
นี่ตัวนี้ซุปนี่
เฮ้ยตัวนี้สูงตัวนี้ดิ
ตัวนี้ดิบดิบ
เสื้อดอกบัวอีกบ้าง
ไปซื้อเอาอยู่ไหน หมอตัวงามๆมาหุ่งบ่
เออมันมีคือกันเบิด
มีเอาตัวนี้เจ๊
อีหยังคือของซุกของดิบมันคืออีหยังกล้วยนี่
ก็ได้ แม่น
โอ้เฮากล้วยซุก
เอาตัวนี้
กล้วยสุกก็ได้บ่เป็นหยังกล้วยสุกอ่ะ
เอาตัวดิบ
ก็คือกัน
กล้วยซุปแล้วจะได้กินเร็ว
แม่นก็แต่ว่า
โอ้แม่น
ผู้มัก ดิบมักสุกขนาด
กล้วยดิบมันได้บ่มเนาะ
เอามาว่างได้ว่างได้ยืนยืนยืนเอาเอามาซื้อดิ
ซื้อซื้อซื้อไป
อันนี้ค่าดอกไม้ด้วยค่ะที่ขาย
คนละหาเฮา ไปหาไปซื้อกระดอกไม้ขอพร
ไม่
เนี่ยไปซื้อป่ะ
บ่
ว้าย
บอลงมาเดี๋ยวนี้มือก้อนนะมากับหาวเลย
ไปพี่น้องมาเลย แดงพี่น้องกินในปากซีด ร้อยไปซื้อดอกไม้ร้อย เอาดอกดาวเรืองได้ละจะได้รุ่งเรือง
ดอกบัวนี่แหละบัวบูซ่าแต่
บะ สิได้สวยได้งามบ่ มาซื้อดอกไม้พี่น้อง
บัวนะครับไม่เอา ว่า
อันเป็นไงบ่เอ้ย พอว่างนี่ได้บ่
อ่าอะไรก็
ขนมเบงน้ำเลย
อุ้ยมีทั้งดอกบัวมีทั้งดอกดาวเรือง อ่ามีทั้งดอกบัวมีทั้งดอกดาว
เออดีดีดี
นี่เอาไปสอง หน้าอะไร
เท่าไรนะหาพันบ่เอาซองของเฮานะ
เอาให้หนูแน่ซะเอ้ยเออเอาให้คอยแน่ซะเอ้ย ลง
ไปพี่น้อง ให้
กับบริษัทจากช่วยจากงานนะ พี่น้องบ้องป่า
เลิศค่ะ บ่มาไหว้พระเขาพอ บ่
ถ้ากันซื้อแล้วยืนเที่ยงก็ให้เขาถ่าย
มามามายืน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 
อ่ายืนยืน
ถ่ายไว้รูปเดี๋ยวเด้อเด้อส่งให้หนู
คนหลายเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นวันพระใหญ่และคนสิหลายพี่น้อง <laughs> คนแนมสาวเอื่อยเป็นแถบพี่น้อง คนแนมนาง นี่พี่น้องเป็นพระธาตุโพธิ์
โขกกันแน่ที่นี่
ฮะคอยสิขึ้นไปไหว้ก่อน
ข้าวเด้อถ่ายกันนี้
เอ้าของเจ้าได้จ้ะ
นั่นแหละ
เจ้าเพื่อเอาใหญ่ได้มาหุง
มันสิได้มันสิได้ใหญ่ๆ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องมันสิได้ยังไง
ใหญ่สำนียังบ่พออยู่
สอบสอบของใหญ่
มันใหญ่สำนียังบ่พออยู่
ยัง
อ่า เจะบ่ได้เห็นบ่ฝรั่ง
ฮะฮะใช้ฝรั่งนะ
เอ้าฝรั่งลงรถตู้ว่าหั่น
อู้ยบ่เห็นฝรั่งพี่น้อง อยากเห็นฝรั่งเลยพอน้องไอรีนว่าเห็นอยากเห็นฝรั่ง มื้อนี้วันศีลใหญ่เนาะวันพระคนสิหลาย
ถ้าแต่เช้าไล่ก็เดี๋ยวจะมีสิคำ
ตอนค่ำก็หลายเขาจะเอามาเวียนเทียน
เออเป็นเตียนอยู่กูซินบ่
แม่นแม่นวันพระใหญ่เขาเจ้าสิมาแบบ หลายแห้งกันวันพระใหญ่ กับสบายดีเด้อพี่น้องตอนนี้แม่ขิงคำขึ้นมาไหว้แล้วนะพี่น้อง ยิงเอ้ยสิไปลูบข้อง นี่พี่น้องพระธาตุโพนอันศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมือง ของแขวงสะหวันนะเขตนะพี่น้อง ส่วนหลายเป็นสีนำคันหมักเบงนะพี่น้องแล้วก็ดอกบัวหรือว่าหมากไม้เก้าอย่างนะพี่น้อง ยิงขอพร เพิ่นว่าเป็นความเสื่อส่วนบุคคลนะพี่น้องแต่สำหรับแม่คิงคำนะเสื่อสุดใจพี่น้องเพิ่นว่าถ้าผู้ใดสิประสบความสำเร็จก็ ลูกข้องก็ขอให้ดังพี่น้องถ้าผู้ใดบ่ประสบความสำเร็จเลย ข้องสิบ่ดังพี่น้อง ยิงเอื้อยอธิษฐานยังเนาะ
อธิษฐานสามเถื่อ
ต้องมาเตือน
เพิ่นว่าถ้าผู้ใดรูปดังเนาะคำอธิษฐานสิเป็นจริงพี่น้อง บ่ไหวกะซ่าเนาะ มันก็เป็นส่วนส่วนส่วนบุคคลพี่น้อง แต่ว่า คนน่ะมาหลายพี่น้อง คนหลายคักพี่น้องเอ้ย
ห้องนี้มาเบิ่งงานเบิ่งงานลูกก่อน
บังอาซ้ายลูก ดูเจ๊ซ้ายขอพรอะไร จะที่กองเพลนะคะกองแรงเนาะโมเป็นกองเพล พอเป็นวันพระ
วันนี้พี่น้อง
นี่พี่น้อง อันนั้นสิเป็นอันโพเงินโพคำพี่น้องเพิ่นถึงหวยสี่ร้อยล้านพี่น้องเพิ่นมาถวาย อยู่ในหนาพระธาตุโพนนะพี่น้อง
บ่ดังซ้ำ
ฮะ
ดังอยู่ในหนึ่ง
เจ๊ชายบ่ดัง ยิงเอื้อยนะสามเถื่อดังกว่าสามพี่น้อง
ลูกไว้ไว้
เด้เฮ้ย เด้คอยดังขึ้น
สิได้ผัวคนที่สองคนที่สามก็ว่ากัน
<laughs> บ่พัฒนาหานะ
มาหาแล้ว
ป่าแต่ว่าพัฒนาแต่ว่า สิเป็นจังได้ก็คุณอาดู โอ้โหนางเลิศค่ะวันนี้
สวัสดีครับพี่น้องงามเนาะ กล้องคุณอาทำไมคืองามขนาดนี้
เธอสวยใช่ไหม
คนมันงามอยู่แล้ว
คนมันงามคนว่า อ่ะแม่น้องเดือนเข้าไปบัดนี้ <laughs> เดือนอธิษฐานดูสิได้ไปกรุงเทพไหม
แม่น้องเดือนเป็นตากล้องให้เจ๊เกาเหลาพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิลูบฆ้อง ว่าสิดังบ่ ดังเลยเอ้ย
ดังนะดังนะ
รอบสองพี่น้องเอ้ย
อีกครั้งหนึ่งถามเลยนะคนว่าเนาะ
แม่น
เป็นความเสื่อส่วนบุคคลพี่น้อง
ถ้าเราอธิษฐานสิ่งใดแหละถ้ารูปดังแล้วแม่นสิเป็นจริงเนาะตามความเชื่อพี่น้องเอ้ย
มันสิเหนียวในมือแล้วได้
แม่น
แต่ว่าบางเทื่อหามาลูกก็บ่ดังนะพี่น้อง
ถ้ารูปของใหญ่น่ะบ่เคยดัง อืม
อืม เพิ่นว่าสามเทื่อพี่น้อง
อืม เจ้าสิทานยังเอ้ย
ไอ้ท่านให้อัน ปังๆเลยพี่น้อง
อืม
<laughs> โดนเลยเนาะที่เฮาบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย
แม่น
ยิงเอื้อพากันรูปข้องใหญ่พี่น้อง
โอ้ยกูหมดแรง
ดังปะ
ดัง
ดังปะ
ของกูน่ะดังกูกูน่ะ นี่ค่ะ
<laughs> ข้องใหญ่พี่น้อง
ดังเฮ้ย ดังเฮ้ย
อุ้ยดังอันนี้เอ้ย เอ้ยอุ้ยเอ้ยอย่าปานะเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้า เอ้ยเอ้ย โอ้โห น่าคุ
ดังท้องอะไรพี่น้อง
โอ้โหมีบุญมากดังของไง
หนูน่ะลูกได้กับบรัง
บุญนางกำลัง ขึ้นนะ
เฮ้ยกูเตี้ย
โอ้ยแย่งอ่ะพี่น้อง <laughs>
<laughs>
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลิงอยู่ต้นไม้
หาลูกบ่เทิงเอานะ
โอ้ยเตี้ยเฮ้ยโอ้ย ดังถูกแห้งเลยเตี้ย
ใส่ นี่
ฮะ
บ่โอ้โหก็ได้ว่าคน
โอ้ยออยพระเจ้า
ไปไปไป
โอ้พระเจ้าลูกโอ้โห ดูว่า
อันนี้จะเป็นบ่อปลาพี่น้องเป็นปล่อยปูปล่อยปลาเนาะ งามแฮงพี่น้องธรรมศาสตร์ เย้งๆพากันนะพี่หญิง งามบ่พี่น้อง ธรรมศาสตร์พระธาตุโพด เฮ้ย มาพี่เฮ้ย ห้องทีมงาน เจสายพี่น้อง
โอ้ยไม่ได้
พี่น้องจ้า
อืมหันมาทางนี้หน่อยกว่า
ป้าทีมงาน
หันมันมาเฮ็ดอีเอื้อยแหน่
โอ้ย <laughs> โดย ม่วนเนาะพากันมาทำบุญพี่น้องวันนี้สุขกายสุขใจพี่น้องเอาบุญมาฝาก
แม่ สาธุขอให้ เอฟ ซี ได้บุญ
เอฟซี ทุกท่านเด้อพี่น้อง
ทุก เอาจะขอสวัสดีจังได้ขอลืมจัง
ขอบคุณน้ำกันด้วยค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะคะ
สุขๆกับ ค่ะ
ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้บุญได้กุศลนำกันเด้อจ้า
ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนนะพี่น้องจ้า
แม่อ้าฟ้าดินตัวตัวตับ
มาสนิทกับสิขอลาปิดคลิปพี่น้องไว้พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า
สบายด
กับคำว่าสบายดีเด้อพี่น้อง
ี